สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ใบเงิน Channel in Korea ชีวิตต่างแดนนะคะ จะมารีวิวร้าน 1,000 วอนกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ผ้าปิดจมูกนะคะ 5,000 วอนเนาะ ก็มีขนม นี่คือราคาขนมนะคะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ 5,000 วอน 1,000 วอน ถึง 5,000 วอนเลยนะคะ เข้าไปดูข้างในกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นผ้าปิดจมูกนะคะ เดี๋ยวเข้าไปทางนู้นดีกว่า นี่คือราคาขนมนะคะ ขนมก็มีหลากหลายนะคะ มีเยอะด้วย แบรนด์บางอย่างก็ที่ไทยก็มีนะคะ เนาะ คนไทยน่าจะรู้จัก ลูกๆที่บ้านก็ชอบนะคะ นี่ โอริโอ 5,000 วอน นี่ ขนมอย่างนี้นะคะ ที่บ้านเราก็มีเนาะ นี่จะเป็นพวกขบเคี้ยวนะคะ ขนมและลูกอมเนาะ เริ่มต้นที่ 5,000 วอนถึง 1,500 วอนนะคะ นี่เครื่องดื่มนะคะ ก็เหมือนร้านขนมทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าจะมารีวิวให้ดูว่า ที่นี่มีอะไรบ้าง ก็ปกติก็มาซื้อที่นี่นะคะ เพราะว่าประหยัดค่าใช้จ่ายดีเนาะทุกคน <laughs> อะไรที่เราประหยัดได้ที่ต่างแดนนะคะ แล้วก็ใช้จ่ายให้ ประหยัดมากที่สุดนะคะ save money เราเนาะ นี่ นี่จะเป็นถุงเท้านะคะ ก็มีตั้งแต่ 1,000 วอนถึง 5,000 วอนนะคะ เขาขายเป็นชิ้นเนาะที่นี่ นี่เลยนะคะ ขนมบางอย่างก็ไม่รู้จักนะคะ ไม่เคยกินด้วย นี้จะเป็นโซนเครื่องดื่มนะคะ อันนี้โซนลูกอมนะคะ โอ้แฟชั่นมากนะคะทุกคน <laughs> จะเป็น เยลลี่มะม่วงนะคะนี่ ราคา 1,000 วอนนะคะ ปกติ 1,800 วอนเนาะกำลังลดราคา อันนี้โยเกิร์ต เยลลี่โยเกิร์ตนะคะ ไซส์ XXL ปกติราคา 1,500 วอน วันนี้ขาย 1,000 วอนนะคะ เดี๋ยวหยิบเลยดีกว่า 2 ชิ้นนะคะ โอเค มีที่นี่มี ตระกูลปลาทาโร่เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,000 วอนนะคะ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งร้านกาแฟนะทุกคนที่เราชอบมากมา ก็มาค่อนข้างบ่อยนะคะ ถี่อยู่เหมือนกัน ก็กาแฟอร่อยนะคะ อยู่ที่ประมาณ130 บาทนะคะ เขาขายแบบเมนูเฉพาะของเขานะคะ อยู่ข้างๆห้างฮุนไดนะคะ โอเคค่ะเด้ 감사합니다 นี่ได้แล้วค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวกลับบ้านกันนะคะ โอ้รถหรูมากค่ะ โอ้แม่เจ้า เกือบล้ม โอเคค่ะ ทุกคน ไม่เคยมา ไม่เคยขึ้นรถไฟเหมือนกันนะคะ <laughs> มีแต่แวบมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้เนาะเขาจะสแกนบัตรกันนะคะ ที่นี่น่าจะเหมือนที่เมืองไทยนะคะ เนาะ บรรยากาศรอบๆสถานีรถไฟใต้ดินนะคะทุกคน นี่คือวันที่อากาศดีนะคะ หิมะไม่มีทุกคนก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยกันปกตินะคะ สถานการณ์โควิดที่นี่ก็ยังไม่ปกติค่ะ แต่ว่าทุกคนก็ save ตัวเองนะคะ ด้วยการใส่หน้ากากแล้วก็ คือ เขาก็ดูแลตัวเองดีค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะทุกคน